สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคมนะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปประจำเดือนกันยายนนะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ มาดูภาพรวมของชาวราศีกุมในเดือนนี้กันนะคะ จะเป็นยังไง 9 ดาบ Wheel of Fortune นะคะ 3 ดาบ และ 2 ไม้เท้านะคะ เดือนนี้เหมือนมีเรื่องให้เครียด ให้กังวล คิดมาก นอนไม่หลับ โดนทำร้ายจิตใจ โดนคำพูดที่แทบทิ่มแทงจิตใจมานะคะ เดือนนี้ก็ต้องแบบ ต้องสู้ๆ ต้องแบบว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆนะเข้ามา เหมือนบางทีเดือนนี้อาจจะถึงจุดเปลี่ยนบางอย่าง เพราะว่าได้ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ ก็มันถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนหรือ ชีวิตที่มันไม่ดีเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ค่อยๆมั่นคงขึ้นนะคะ อาจจะได้หมดเลยทั้งเรื่องงาน บางคนอาจจะกังวลในเรื่องงาน แต่ก็เรื่องงานมันก็แบบมีทีท่าที่มันกำลังจะดีขึ้นมั่นคงขึ้น หรือเรื่องการเงินที่อาจจะเครียดแบบ เอ้ย มันไม่พอ มันแบบมีปัญหานู่นนี่นั่น เดือนนี้ก็อาจจะแบบ มีคนเข้ามาช่วย หรือคุณอาจจะแบบว่า เจอจังหวะอะไรดีๆที่ทำให้แบบการเงินมั่นคงขึ้นนะคะ แนวๆนี้ แต่ว่าก็มันก็ยังมีเรื่องให้แบบ คิดมากกังวลใจอยู่ดีนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ชาวกุมนะว่าแบบ ปัญหามันยังไม่มาก็อย่าเพิ่งเครียดไปก่อนนะ แต่ว่าถ้ามันมาแล้วก็เอาเวลาที่เรากังวลเนี่ยไปแก้ไขดีกว่าเนาะ จะได้แบบไม่เครียดจิตไม่ตกนะคะ มาดูเรื่องการงานกัน การงาน Magician 9 เหรียญ 3 ถ้วย 6 เหรียญ การงานคือดีเวอร์ ดีมาก แบบว่า ปังปุริเย่มาก ช่วงนี้แม่หมอชอบคำนี้มากเลย คำว่าปังปุริเย่ มันดูตลกดี กวนตีนดี โอเค มาดูเรื่องงานนะคะ เรื่องงานดีมากๆเลยนะ ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เนาะว่าแบบอาจจะถึงจุดเปลี่ยนบางอย่าง หรือแบบ จับจังหวะว่าเจองานถูกตัว เจออันที่ใช่นะคะ หรือแบบมันดูกระท่อนกระแท่นมานานนะ พอตอนนี้แบบเราเริ่มเห็นว่าแบบมันไปได้อะงานเนี้ยนะคะ ถือว่าดีมากๆในเรื่องงานนะ ทั้งคนที่ทำงานบริษัทด้วย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือทำอะไรก็ตาม หรือจะเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของกิจการ เดือนนี้แบบคือดีมาก แบบดีมากๆจริงๆ คือแบบว่าคนอื่นเขาแบบจะพังเพราะโควิดกันนะ แต่เราแบบ สวนกระแสเขาอะ อยู่ดีๆออเดอร์ก็เข้า งานก็ดี หรือแบบ คือแบบดูดีไปหมดเลยนะคะ แต่มันไม่ใช่ดีเพราะดวงนะ แต่ไพ่พูดว่ามันดีเพราะว่าความสามารถของคุณเนี่ยนะ ที่คุณแบบคุณเก่ง คุณมีประสบการณ์ คุณจับจุดถูกว่ามันต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นน่ะ มันเลยทำให้การงานเดือนนี้คือดีมาก คือปังมากนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาดูเรื่องงานใหม่กัน มาดูกันใครตกงานอยู่ มีโอกาสจะได้งานไหม High Priestess นะคะ สี่ไม้เท้า อัศวินดาบ อัศวินถ้วยนะคะ ถือว่ามีโอกาสได้งานนะคะ แต่ก็อย่าเขาเรียกว่า อย่าใจเย็นเกินไปอะว่าแบบ เอ้ย ได้ว่ะ เดี๋ยวค่อยสมัคร ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่าคุณต้อง active นะคะ เห็นงาน เฮ้ย เขาเปิดสมัครกรอกเลย เอาเลย ไม่ต้องรอเวลา คือมันจะต้องมีความ active ต้องมีความพยายาม ตอนไปสัมภาษณ์หรือไปสมัครงานอะไรเงี้ย ถ้าแบบไปให้เขาเห็นเงี้ย คุณก็ต้องทำตัว active อย่าเหนื่อยนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่จะได้งานเนี่ยสูงมากเลยนะ ต่อมา มาดูเรื่องการเงินกัน การเงิน Judgment นะคะ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ The World ไพ่ Death นะคะ เรื่องการเงิน อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่ามันมีจุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็เปลี่ยนจริงๆด้วยนะคะ <laughs> เรื่องเงินบางคนอาจจะประสบปัญหาอะไรบางอย่างที่แบบทำให้มันจะต้องหมดไป หมด เหมือนหมดสิ้นแล้ว ในเดือนเนี้ย แต่ไพ่ก็บอกว่ามันยังมีโอกาสดีๆที่มันเข้ามานะ โอกาสใหม่ๆอะ ในเรื่องการเงิน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามา อยากให้คิดซะว่าอะไรที่มันจบไป มันก็คือมันไม่ใช่ทางของเราอะ ที่มันหมดไปก็ถือว่าเป็นการแบบใช้เวรใช้กรรมไปแล้วกัน จากนี้ฉันจะตั้งหน้าตั้งตาสู้เพื่อหาเงินครั้งใหม่ หรือแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่นู่นนี่นั่นนะ ถือว่าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้ดีด้วย ไม่ต้องเอาความทุกข์ความเครียดที่เจอมาบั่นทอนตัวเอง เอาไปเป็นกำลัง เพื่อที่จะแบบฟื้นตัวได้ไวๆ จะดีกว่านะ อันนี้ก็คือในเรื่องเงินเนาะ หรือบางคนก็ มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เงินมรดก เงินประกันชีวิต ได้บ้าน ได้ทรัพย์สิน ได้ที่ดิน อะไรอย่างเงี้ยมานะ เดือนนี้ ถือว่าชาวกุมดูมีความรวยอยู่ประมาณหนึ่งนะ ในเดือนนี้นะ ก็อันนี้ก็ อยู่ที่แต่ละคนแล้วแหละว่าจะเจอในรูปแบบไหนตามที่แม่หมออ่านไพ่ให้ ตามที่ไพ่เขาขึ้นมานะคะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกัน จะมีโชคไหม ชาวกุม Hermit นะคะ 7ถ้วย Chariot แล้วก็ไพ่ราชินีถ้วยนะคะ ถามว่ามีโชคมีลาภไหม มีอยู่นะ อาจจะเป็นเลขจากความฝันนะ หรือเลขแบบ เลขรถ เลขรถ แล้วก็เลข ไปเดินทางไกลไปนู่นไปนี่ แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นู่นนี่นั่นมา หรือแบบไปไหว้พระที่ไกลๆจากบ้านเราเนี่ย แล้วก็เซียมซีได้มานะคะ ก็มีโอกาสได้อยู่เนาะ แต่ดูเลขเยอะ ระวังเลขเยอะไปแล้วจะพลาดนะคะ ชาวกุมนะ โอเค ต่อมา เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ สี่ดาบ ไพ่ The Sun ไพ่ ราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่7เหรียญนะ เรื่องสุขภาพก็ต้องระมัดระวัง อย่างที่บอกไปนี่ไพ่ก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ภาพรวมเลยว่า มีอาการคิดมากนอนไม่หลับนะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะต่อกันไปแบบ ต่อเนื่องแบบนอนไม่พอ มึนหัวหน้ามืด หรือแบบอาจจะเป็นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะ คิดมากเครียดลงกระเพาะนู่นนี่นั่นนะ ต้องระวังเนาะ แล้วก็ใครที่อาจจะป่วยอยู่แล้วไม่สบายอยู่แล้ว แล้วมีเกณฑ์ผ่าตัดในเดือนนี้นะ ก็บอกได้เลยว่า มันดีนะ มันดี อย่าเพิ่งตกใจ มันดี การผ่าตัดครั้งนี้จะผ่านไปด้วยดี มันจะออกมาดีหาย เพอร์เฟกต์นะคะ ก็ ใครที่ไม่ป่วยก็อยากให้ชาวกุมภ์ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะ นิดนึงเนาะ ต่อมามาดูเรื่องความรักกัน คนมีคู่ราศีกุมจะเป็นยังไง ราชินีดาบนะ 5ไม้เท้า ราชาถ้วย และ6ถ้วยนะคะ เดือนนี้คุณอาจจะจู้จี้จุกจิก หรือหงุดหงิดมากเกินไปนะคะ ก็ แฟนคุณเนี่ยก็ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงชาวราศีกุมอย่างนี้ดีกว่า คุณจะจู้จี้จุกจิกและหงุดหงิดพูดอะไรก็ไม่เข้าหูชวนทะเลาะกันตลอดเวลานะคะ แต่แฟนคุณก็จะฝั่งผู้ชายเนี่ยก็จะใจเย็นมากนะคะ ก็เดือนนี้ก็ ถ้าใจร้อนหรือหงุดหงิดอะไรก็อย่าเพิ่งคุยกันนะคะ แบบว่าทำให้ตัวเองเย็นลงก่อนแล้วค่อยไปคุยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ส่วนคุณผู้ชายชาวราศีกุมเนี่ย เดือนนี้คุณน่ะใจเย็นมาก แต่ฝ่ายแฟนของคุณเนี่ย จะใจร้อนมาก แบบหงุดหงิด พูดอะไรก็แบบว่านิดหน่อยกลายเป็นชวนทะเลาะกันได้หมดเลยนะคะ ก็ต้องอันนี้ ก็ต้องไปเคลียร์กันรับมือกันของแต่ละคนแต่ละ part กันไปนะคะ แต่ไพ่บอกว่าก็ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกราอะไรกัน เดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันได้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าทะเลาะอะไรกันนะ มาดูคนโสดดีกว่า จะมีคนเข้ามาไหม โอ้10ดาบ 2ดาบ 8ดาบ มาดูจะได้อีกกี่ดาบนะคะ เอาไม่ดาบแล้ว 8เหรียญนะ เดือนนี้ก็อยู่โสดๆไปก่อนเนาะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะมีใครหรือมีใครเข้ามานะคะ ต่อให้เข้ามาเขาก็ดูแบบ พูดกับเราไม่หมดอะ ดูหลอกดูปิดบัง อะไรเราอย่างเงี้ย ถือว่าคนที่เข้ามาเดือนนี้คุณต้องสแกนเยอะๆนะ เขาแบบดูมีอะไรซ่อนเร้นกับคุณเยอะมากเลยนะ คนโสดใครเข้ามาต้องดูเยอะๆนะ ต่อมาคำถามสุดท้ายคนที่เราไปแอบชอบเขาความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมนะคะ ไพ่สเตรน เด็กถือถ้วย อัศวินเหรียญแล้วก็เก้าไม้เท้านะคะไพ่ว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาแบบขึ้นไปอีก step หนึ่งอะยังไม่ได้แบบเป็นแฟนกันนะ แบบว่ารู้สึกดีๆ คุยกัน มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็แค่คุยๆกันอะอย่างนั้นนะได้ แต่ยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นแบบเปิดตัวว่าเป็นแฟนนู่นนี่นั่นนะคะ ประมาณนี้ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ แล้วเจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ